बुद्धं शरणं गच्छामि। धम्मं शरणं गच्छामि। संघं शरणं गच्छामि।
สนับสนุนโดย แอลเกิล
20 นาฬิกากับอีก 42 นาทีครับรายการคนเปิดกรรมนะครับคุณผู้ชมครับก่อนมาเฉลยเชื่อโบราณบานบุรีนะครับประชาสัมพันธ์นิดนึงตอนนี้ดูรายการคนเปิดกรรมนะครับทางช่อง S Channel ได้นะครับทางโมบายทางมือถือนะครับก็ไปที่ www นะครับ star.or.th นะครับ star นะฮะ star จุดนะ or.th นะครับแล้วก็เลื่อนไปเพจที่3นะฮะแล้วก็จะไปคลิกที่โลโก้ S Channel ก็คือเป็นรูปตัว S นะฮะก็ฝากไว้ตรงนี้นะครับดูผ่านมือถือได้นะครับก็ติดตามรับชมรายการทางด้าน <coughs> ในมือถือได้แล้วกันนะครับเชื่อโบราณบานบุรีเราทิ้งประเด็นไว้นะครับ คุณเชื่อหรือไม่นะครับว่าถ้าฝันเห็นงูมาลัด นะครับอวัยวะร่างกายส่วนใดส่วนหนึ่งเนี่ยนะครับคุณจะได้พบเนื้อคู่ไม่ว่าจะเป็นผู้ชายหรือผู้หญิง นะครับ SMS มาก็เยอะพอสมควรแต่ในทัศนะของอาจารย์หม่อมเรามาติดตามกันต่อนะครับว่าอาจารย์เชื่อไหมเชื่อไหมฮะ
สำหรับความเชื่อนี้
ครับ
<coughs> เชื่อหรือไม่ว่าฝันว่างูมารัดเนี่ย
ครับ
จะได้คู่
ครับใช่ครับ
ถ้าถามอาจารย์ส่วนตัวนะอาจารย์เชื่อ
ครับ จริงไหม
ใช่สำหรับอันนี้นะสำหรับนี้
ครับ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 
ที่เชื่อเพราะว่าตั้งแต่เด็กจนโตเนี่ยหรือว่าได้รับข่าวสารอะไรมานะครับแม้กระทั่ง
อือฮึ ครับ
ได้รู้ข้อมูลเรื่องข้อมูลสถิติเนี่ยทางหลักเหตุผลเนี่ยฮะว่าส่วนใหญ่10
ครับ อือฮึ
คน 10 คนเนี่ย7 คนก็จะได้รับเรื่องคู่จริงๆที่ฝันถึงเกี่ยวกับงู
อืม อืม
แต่ทีเนี้ยเชื่อไปอีกลึกไปกว่านั้นอีกคือว่าฝันเกี่ยวกับงูที่ไม่ได้มากัดนะฮะไม่มากัดนะฮะมานอนข้างๆมาเห็นงูหรือว่าอะไรก็ตามเนี่ยจะได้รับโชคลาภเกี่ยวกับตัวเลขเกี่ยวกับสิ่งดีๆอ่ะเกี่ยวกับเงินทองนะฮะเกี่ยวกับงานเกี่ยวอะไรเนี่ยนี่คือความเชื่อ
ครับ อืม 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 อืม
ที่อาจารย์เชื่อนะฮะโดยส่วนบุคคลนะฮะครับผม
อืม อืมสรุปก็คืออาจารย์เชื่อนะฮะ
ครับ
นะครับว่า <coughs> ใครที่ฝันเห็นงูนะครับก็จะมีนิมิต
จะได้ความรักนี่ไม่เกี่ยวความรัก
แล้วถ้าฝันได้งูกัด
อันนี้เนี่ยก็แปลความหมายซึ่งมันเป็นสิ่งที่ไม่ดีแน่
จริงว่า
เพราะงูเป็นสัตว์ที่มีพิษ
อ๋อ
ท่านอาจจะโดนพิษร้ายเกี่ยวกับเรื่องโรคติดเชื้อ
อืม
ท่านอาจจะโดนสุขภาพหรืออาจจะถูกคนที่รักคนรักเนี่ยก็งูหมายถึงเกี่ยวกับความรักด้วยใช่ไหมฮะ
อืม อืม
ถูกอะไร ทำร้ายจากคนรักคนรักทำร้ายด้วยวาจาหรือว่ามีการมีปัญหาเรื่องความรัก
อื
นะฮะ
มนะครับคือความฝันเป็นลางบอกเหตุ
เป็นลางใช่
อาจารย์ผมถามนิดหนึ่งเรื่องของความฝันเนี่ยมันเป็นเรื่องที่เกี่ยวกับเทวดาที่รักษาตัวเราเนี่ยท่านมา ใบ้ให้หรือเปล่ามาบอกให้หรือเปล่าเตือนล่วงหน้าหรือเปล่า
เป็นส่วนหนึ่ง เป็นส่วนหนึ่ง
อืม
องค์ประกอบของทุกสิ่งในสรรพสิ่งในธรรมชาติของเรามนุษย์เราเนี้ยมันมีองค์ประกอบเยอะที่อาจารย์บอกมาประกอบกันเพราะฉะนั้นเนี่ย
อืม อืม
เรื่องตรงนี้ มันเป็นส่วนหนึ่งเกี่ยวกับเทวดาที่มาบอกนิมิต
ครับผม
แต่เทวดามาบอกนิมิตนั้นเนี่ยหรือเทวดาประจำตัวหรือว่าอะไรย่อมมาสื่อสารกับเราหรือมาคุ้มครองเราเนี่ยพยายามที่จะสื่อสารคุ้มครองเราบอกเราในทางนิมิตในความฝันก็ตามเนี่ย
อืม
ต้องเกิดจากบุญสัมพันธ์เห็นไหมฮะไม่มีองค์ประกอบบุญอีกแสดงว่าคนคนนั้นต้องมีบุญด้วย
อืม อืม อืม
นั่นเองคำตอบครับผม
อืมอาจารย์มี SMS อยู่ท่านหนึ่งเขาบอกว่าเขาไม่เชื่อค่ะเพราะฝันเห็นงูทีไรเดือดร้อนทุกที
ครับผม อันนี้มันเป็นเรื่องของระบบที่มันออกอีกว่างูเห็นยังไง เห็นเรื่องอะไรเห็นในเรื่องของมาทำร้ายไหมหรือเห็นแล้วเขายังขู่หรือว่าไงก็อาจจะเป็นสิ่งที่เกิดสิ่งที่ไม่ดี
อืม อืม อืม
แต่ถ้าเกิดรักแต่ไม่ทำร้ายคือความรู้สึกของเราจะรู้เลยว่างูมาเข้ามาอยู่นั้นมาทำร้ายไหม
อืม อืม
เอาแค่เห็นหรือไม่ต้องรักก็ได้
อืม
เราเห็นแล้วก็จะรู้ความรู้สึกในความฝันว่ามันเป็นมิตรหรือไม่เป็นมิตรอันนี้ก็อีกหนึ่งข้อหนึ่งนะ
อืม
รายละเอียดดีเทลแหละที่จะบ่งบอกว่าความฝันนั้นจะดีหรือไม่ดีครับ
คนนี้น่าสนใจอาจารย์เขาบอกเขาฝันเห็นงูแผ่แม่เบี้ยหัวสีเขียว
ครับ อืม
ตรงกลางหัวเป็นสีขาว
อืม
เหมือนงูจงอาง
ครับ
คลานเลื้อยตามเรามาแล้ววิ่งหนีตามมาทันและแผ่แม่เบี้ยเหมือนจะฉกแต่กลับเป่าลมใส่คืออะไรครับอาจารย์
โอ้อันนี้หมายถึงโชคลาภ
อ่า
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 นั่นแหละมันโชคลาภหมายถึงพญานาคอะไรครับผม
แต่คุณวิชาดาเนี่ยก็น่าสนใจนะเขาอยู่ราชบุรีเขาบอกว่าเขาเชื่อนะอาจารย์เพราะประสบการณ์ของตัวเองเลยนะฝันเห็นงูเนี่ย
ครับ อืม
มากัดที่ข้อมือกัดนะไม่ใช่รัด นะครับต่อมาไม่นานก็ได้รู้จักกับสามีโดยบังเอิญและได้แต่งงานกัน
อืม
แล้วก็คบหาดูใจกับแฟนเก่ามาหลายปีไม่ได้แต่งมาแต่งกับสามีคนนี้
อ่า
เออ
นั่นแหละมันมีองค์ประกอบเยอะนะฮะว่างูกัดเนี่ยมันก็อย่างที่บอกว่าเป็นสัตว์ที่มีพิษใช่ไหมฮะ
เออ อืมอืม
แต่องค์ประกอบของคนนั้นเนี่ยคนนั้นอาจจะเป็นคนดีนะกัดก็คือว่าเข้าหรือเข้าไปข้างในก็อาจจะเป็นแนบเนื้อหรือเป็นความรักได้อีกมันแปลได้หลายอย่าง
อืม อืม อื
แต่ที่แน่ๆเกี่ยวกับงูเนี่ยถามในเรื่องเกี่ยวกับงูเนี่ยมีหลายอย่าง
ม อืม
แต่ประเด็นของ คำถามในวันนี้ว่าอาจารย์หม่อมเชื่อไหมว่าเกี่ยวงูเกี่ยวกับความรักแน่นอนต้องเชื่อเพราะว่ามันมีเหตุผลอย่างนี้
อาจารย์เชื่อ มีเหตุผลอาจารย์แล้วฝันเห็นแมลงสาบนี่มันหมายความว่าไงเอาจริง
อาจจะกินเยอะไปฮะ
ฮะ
อาจจะทานข้าวเยอะไป
มีส่วนนะเพราะก่อนนอนผมกินเยอะเลย
ใช่ครับ ทานข้าวเยอะไปฝันเห็นแมลงสาบ ครับ
เอานะครับก็ <coughs> โดยสรุปนะครับก็จะมีเชื่อแล้วก็ไม่เชื่อ
ครับผม
นะครับแต่ก็ส่ง SMS กันมาถล่มทลายถ้าถล่มทลายจริงๆนะส่งมากันเต็มเลยแต่โดยส่วนใหญ่จะให้อาจารย์เปิดกรรมผมก็ต้องเว้นไว้
ครับ ครับ
นะครับก็วันนี้
รอสัปดาห์หน้า
สัปดาห์หน้าได้เดี๋ยวมาใช้ให้ก็ได้นะครับไม่มีปัญหา <coughs> นะครับตอนนี้ก็ยังมีเวลาอีกสักประมาณ10กว่านาทีนะครับโทรเข้ามาในรายการปรึกษาเรื่องการธรรมะก็ได้ปรึกษาเรื่อง การปฏิบัติธรรมนะครับหรือว่าเอ๊ะอาจารย์ทำแบบนี้ถูกไหมกรวดน้ำแบบนี้ถูกไหม
ครับ ครับ
นะครับให้บิดามารดาเอ๊ะ สงสัยว่าเอาโอเคในอดีตตอนเป็นหนุ่มเป็นสาวไม่ค่อยดูแลพ่อแม่พ่อแม่ตายปุ๊บเนี่ยเอ๊ะเราจะมีวิธีทดแทนบุญคุณยังไง
ครับ
มีวิธีทดแทนบุญคุณยังไงถ้าพ่อแม่ตายแล้วทำไงเนี่ย
ทำบุญไง
แล้วตักบาตรนี่เหรอ
ทำบุญสวดมนต์ไปให้ท่านทำบุญตักบาตรนั่งกรรมฐานทุกอย่างเราทำส่งไปให้ท่านไง
อ๋อ อืม อืม
ครับ
แล้วมันจะได้อานิสงส์เหมือนตอนที่ท่านยังมีชีวิตอยู่ไหมเดี๋ยวนะ
มันอาจจะไม่ได้อานิสงส์เปรียบเท่าตอนที่ท่านมีสังขารอยู่หรอกนะฮะแต่อย่างน้อยเนี่ยมันเป็นสิ่งที่ทำได้ดีที่สุดแล้วณเวลานั้นณเวลานี้ถูกต้องไหมครับ
อ่า อืม อื
ครับผม
มอาจารย์ผมถามนิดนึงดิกตัญญูพ่อแม่ยังโอเคนะแต่กตัญญูพ่อตาแม่ยายนี่อานิสงส์เท่ากันไหม
ครับ ถามว่าเท่ากันไหมมันก็ไม่เท่ากับผู้เกิดเกล้าหรอกแต่มันก็ใกล้เคียงกัน
อ๋อ เออ
ก็นั่นก็คือคำว่าพ่อแม่ของแฟนเราก็คล้ายๆกันแต่ว่ามันเปรียบเทียบมาได้ด้วยระบบสายเลือดระบบพันธุกรรมนั่นเองครับ
อืม อืม อืมอาจารย์แล้วบางคนเกิดมาไม่มีพ่อแม่เลยอ่ะพ่อแม่ทิ้งอย่างเงี้ย
ก็ผู้เลี้ยงดูไง <coughs> ผู้มีพระคุณไงผู้เลี้ยงดู
คนไหนเลี้ยงดูเราคนนั้นแหละ
นั่นแหละ
ให้ทดแทนไปเลยแล้วอานิสงส์จะเหมือนพ่อแม่ไหม
คือใช่ครับ เหมือนครับ
เหมือนนะนะครับคุณกิติภูมินะจากนนทบุรีสวัสดีครับ
อันนี้เหมือนครับ ครับ
สวัสดีครับคุณกิติภูมิ คุณกิติภูมิยังอยู่ไหมครับ คุณกิติภูมิสวัสดีครับ น่าไม่น่าจะอยู่แล้วล่ะเอาไม่เป็นไรนะครับจากจังหวัดนนทบุรีเดี๋ยวโทรเข้ามาใหม่นะฮะ022952398นะครับ022952398นะครับอาจารย์เน้นย้ำเรื่องราวของการทำบุญกับพ่อกับแม่กับบิดามารดา
ครับ ครับ ครับ
อาจารย์มีแบบข้อคิดสะกิดใจไหมสำหรับคนที่ยังคาบลูกคาบดอกให้แม่มั่งให้พ่อมั่งไม่ให้มั่งอะไรมั่งคือยุให้ทำเยอะๆอ่ะ อาจารย์มีไหมว่าเฮ้ยคุณต้องทำนะแบบอะไรเงี้ย
เอาแค่ง่ายๆคือทำให้ทำมันขึ้นอยู่แต่ละบุคคลแต่ที่แน่ๆเนี่ยให้คุณมองกระจกไงที่อาจารย์เคยพูดไงว่า
อืม
รูปร่างหน้าตาคุณ
อืม
นะความเจริญเติบโตของคุณสิ่งที่คุณมีมาทุกวันนี้
อืม
มาจากไหน
บิดามารดา
นั่นแหละเป็นคำตอบแล้วง่ายๆเลือดในกระดูกมาจากไหนครับ
อืม อืมบุญทดแทน DNA ทดแทนกันด้วยบุญนี่แหละถูกไหมอาจารย์อ้าวคุณกิติภูมิสวัสดีครับ
สวัสดีครับผม
เชิญครับคุณกิติภูมิ
ครับ
อยากจะสอบถามอะไรอาจารย์เรียนเชิญนะฮะยกเว้นเปิดกรรม
ครับผมจะ <coughs> เปิดกรรมได้ไหมครับ
ไม่ได้ครับผมวันนี้
ไม่ได้ครับ
วันนี้วันโกนนะครับ
วันโกนครับ
วันโกนนะครับผมจะปลดเกษียณเมื่อ
มาใช่ครับ
<coughs> อีก3-4 เดือนนะครับผมจะทำธุรกิจอะไรถึงจะดีครับ
ครับ อันนี้อาจารย์ขอแนะนำนะว่าจะปลดเกษียณแล้วทำธุรกิจดีต้องคือหลักๆใหญ่ๆเลยอันนี้ไม่เกี่ยวกับกรรมไม่เกี่ยวเลยนะฮะความเหมาะสมก็คือมาจากใจก่อนว่า เราชอบที่อยากจะทำอะไร นั่นคือความตั้งใจก่อนเพราะว่า ถ้าหากว่าเธอไม่ชอบแล้วเธอไปทำ จะเพื่อผลประโยชน์ก็ดีหรือเพื่อที่ว่าสถานการณ์ที่ทำแล้วเขาทำกันได้ดีกว่าเนี่ยแต่เธอก็จะไม่สามารถทำมันได้ดีต้องเอาสิ่งที่เธอชอบอันดับแรกข้อที่สองให้ดูสถานการณ์การเงินของเราว่าสมควรจะลงทุนที่จะทำอย่างนี้ได้ไหมข้อที่สามให้ดูความเป็นจริงของสังคมหรือธรรมชาติของมนุษย์ว่าสิ่งที่เราทำเนี่ยเป็นที่ต้องการของมนุษย์ไหมนั่นแหละครับแต่ประสบความสำเร็จในความเป็นจริงครับ
คือคำตอบนะคุณกิติภูมิคุณกิติภูมิปิดเสียงทีวีก่อนครับฟังอย่างในโทรศัพท์นะเสียงดีเลย์เข้ามาเลย คุณกิติภูมิ
ครับผม
ปิดเสียงโทรศัพท์นิดนึงปิดเสียงทีวีนิดนึงฮะฟังอยู่ในโทรศัพท์
ครับครับ
คือโดยสรุปอาจารย์ก็บอกว่าอยู่ที่ใจคุณนั่นแหละคุณกิติภูมิว่าคุณอยากจะทำอะไรอ่ะถามใจตัวเองดูก่อน
เป็นข้อแรกว่าอยากทำอะไรนะสองดูที่ว่าปัจจัยเราพร้อมไหม
ครับผม
ข้อที่สามดูในสังคมซิว่าสิ่งที่เราทำเนี่ยเป็นที่ต้องการของสังคมไหมนั่นคือสัมมาอาชีพครับผม
ครับผม ครับผม ครับผมนะครับชัดเจนนะฮะคุณกิติภูมิครับ
ครับผมครับผม
หรือง่ายๆเลยคือออกเงินกู้ก็ได้นะผมเป็นลูกค้ารายแรกนะโอเคนะครับ
ครับสวัสดีครับ
ยินดีครับสวัสดีครับนะครับวันนี้งดเปิดกรรมนะฮะย้ำกันอีกทีนะฮะงดเปิดกรรมจริงๆเพราะว่าวันนี้ตรงกับวันโกนนะครับวันโกนกับวันพระนะครับงดเปิดกรรมนั้นคุยเรื่องธรรมะคุยเรื่องการปฏิบัติธรรมนะครับคุยเรื่องบุญเรื่องทานเรื่องศีลเรื่องบารมีอาจารย์การรักษาศีลนี่ทำให้ผิวดีจริงๆเขาบอกอยากสวยอยากเป็นคนดูดีได้รักษาศีล
ครับ ใช่ครับมันเป็นอานิสงส์ของการรักษาศีล
อืม อืม
มันทำให้หน้าตาผิวพรรณดีเพราะว่ามันเป็นการสำรวมศีลไม่ว่าการสำรวมไง
อืม อานิสงส์ของการสวดพุทธมนต์ล่ะ
มันคนละอย่างกัน
มันจะดียังไงอ่ะถ้าสวดมนต์ในอานิสงส์คืออะไร
ใช้เสียงนะ
เสียงดี
เสียงดีแล้วเวลาเธอใช้เสียงเนี่ยแล้วเสียงเนี่ยเสียงที่เธอสวดมนต์แล้วเนี่ย
อ่าฮะ
อานิสงส์จากหลังจากการสวดมนต์แล้วเนี่ยหรือจะทำบ่อยๆแล้วเนี่ยเธอพูดจาอะไรกับใครอ่ะเขาก็ฟัง
อืม อืม อืมคือพูดแล้วมีคนเชื่อ
มีเสน่ห์ในคำพูดในเสียงที่เราพูดออกจากไป
โอ้นี่สวดทุกวันนะเนี่ย
ก็ถึงจะมีคนชอบไงเวลาทำรายการไง
ฮะ ชอบอ่ะ ชอบอ่ะ ชอบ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 อ้าว022952398นะครับ022952398ย้ำกันอีกครั้งนะครับเรื่องราวของวันที่1กุมภาเรามีนัดกันที่วัดนาคปกนะฮะตั้งแต่8โมงเช้าเป็นต้นไปจนถึงประมาณช่วงเย็นคือ 4 ถึง 5 โมงเย็นที่วัดนาคปกเพชรเกษม
ใช่ครับ
23 นะครับผมก็ไปร่วมพิธีพุทธาภิเษกเทวาภิเษกองค์เทวฤทธิ์นาคราชนะครับกันอีกครั้งหนึ่งนะครับฝากไว้ตรงนี้นะครับกิจกรรมของอาจารย์เนี่ยนะครับก่อนวันที่1กุมภาพันธ์ก็28 มกรานะครับ
ใช่ใช่ครับ
ก็ขอเรียนเชิญทุกท่านนะครับก็ร่วมเป็นเจ้าภาพร่วม
ครับ
ออกโรงทานที่วัดเขาอิติสุกโต
ครับ
อาจารย์ก็อาจจะไปเปิดโรงทานอยู่ที่นั่น
ครับ
นะครับส่วนใครที่มีจิตอันเป็นกุศลนะครับก็ร่วมบริจาคทรัพย์ได้นะครับก็เดี๋ยวจะขึ้นเบอร์เนี่ยขึ้นรายละเอียดไว้ให้นะครับก็ร่วมเป็นเจ้าภาพได้นะครับจตุปัจจัยนะครับอะไรก็แล้วแต่นะครับคุณวิมลจากกรุงเทพสวัสดีครับ คุณวิมลครับ
ค่ะ ค่ะ
เชิญครับอยากจะสอบถามธรรมะเชิญครับ
อ๋อ หนูอยากถามว่าสามีหนูตายไป ยังไม่ครบเดือนอย่างเงี้ยหนูอยากถามว่าที่หนูทำบุญไปตักบาตรทุกวันอย่างเงี้ยเขาได้รับเปล่าคะ
อ๋อได้รับครับ ให้
แล้วก็
ครับผมเชิญครับเชิญครับ
ค่ะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือหนูสวดมนต์นั่งสมาธิอย่างเงี้ยแล้วแผ่ เมตตาไปให้เขาเนี่ยเขาจะได้รับเปล่าคะตรงเนี้ย
อ๋อได้รับครับเพราะว่าเธอทำด้วยความตั้งใจ
เหรอคะ
ให้สังเกตว่าหลังจากที่เธอได้ทำบุญนั้นแล้วการอุทิศบุญของเธอเนี่ยมันมีความรู้สึกอย่างไรในเวลานั้น
เหรอคะ มีความสุขอะค่ะ
ให้ นั่นแหละครับนั่นคือคำตอบให้สังเกตว่านี่คืออานิสงส์ที่ว่าเขาได้รับมีความสุขแต่ถ้าหากว่าทุกครั้งแล้วเธอทำไปรู้สึกเฉยๆนั่นแสดงว่าเขาไม่ได้รับต้องมาหาวิธีใหม่ว่ามันเป็นเพราะเหตุใด
เหรอคะ เหรอคะ
ครับ นั่นคือสิ่งที่เธอได้รับนั่นคือความสุขนั่นแปลว่าวิญญาณของสามีได้รับครับผม
ค่ะแล้ว ค่ะอาจารย์คะแล้วหนูอยากถามว่า เขาได้ไปที่ดีไหมคะ
อ๋อครับที่ดีครับ
ที่ดีเหรอคะแล้ว
นะฮะอันนี้คืออาจารย์ตอบตามที่อาจารย์สัมผัสนะครับ
เหรอคะเขาได้ไปที่
แต่จากเสียงเธอที่เกี่ยวข้องกับสามีนะครับ
ค่ะ ค่ะ
ครับ
ค่ะ แล้วหนูค่ะ
คุณ เชิญครับคุณวิมล
หนูอยากถามอีกอย่างหนึ่งว่าพ่อแม่หนูเนี่ยอย่างแม่หนูเนี่ยตายไปประมาณเกือบ20 ปีแล้วไม่ทราบว่าท่านไปเกิดยังคะ
ถามว่าพ่อแม่ที่ตายไป20 ปีจะไป
แม่ หนูอะค่ะแม่ตายไป20
แม่
ปีค่ะ
ชื่ออะไร
แม่หนูชื่อนางช่วยลำพึงจิตค่ะ
ยังไม่เกิดครับ
เหรอคะแล้วท่านได้ไปที่ดีไหมคะ
ครับ ดี
เหรอคะค่ะแล้วก็
ได้ดีอยู่ที่ดีครับ
ค่ะค่ะอาจารย์คะแล้วส่วนพ่อหนูอะค่ะเขาเพิ่งตายไป10 มีนาค่ะ
ครับ
หนูอยากทราบว่าท่านได้ไปดีไหมคะ
อะไรนะฮะ
ท่านได้ไปสู่ที่ดีไหมคะพ่อหนูอะค่ะ
ชื่อ
นายชัยแซ่เตียวค่ะ
โอ้ คุณพ่อเธอยังมีขอโทษนะอาจารย์พูดตามที่อาจารย์สัมผัสและเห็นนะฮะ
ค่ะ
อาจารย์ไม่เห็นเสื้อ เห็นร่างกายที่มันผายผอมไม่อ้วนนะ
เห็นร่างกายเป็นไงคะ
คือไม่อ้วนไม่มีเสื้อ
อาจารย์ ไม่ ไม่มีเสื้อเหรอคะ
ใช่
แล้วอย่าง
แสดงว่าดวงวิญญาณดวงนี้น่าจะรอคอยเรื่องบุญกุศลอยู่มันต่างจากแม่เธอ
แล้ว เหรอคะ
ครับ
แล้วอย่างนี้ไม่มีเสื้อหนูต้องทำยังไงคะ
ก็ทำบุญไปสวดมนต์ไปเนี่ยเราก็พูดไปว่าบุญที่เราทำด้วยการสวดมนต์บุญที่เราทำด้วยการทำบุญอย่างนี้นะขอให้
สด ค่ะ
เป็นเสื้อผ้าอาภรณ์ที่เป็นทิพย์
อ๋อ
พร้อมอาหารสำเร็จกับดวงวิญญาณคุณพ่อชื่อนี้ไม่ว่าอยู่ที่ใดก็ตามจงได้รับ
ค่ะ
ในสิ่งที่ข้าพเจ้าได้อธิษฐานนี้ทันที
อ๋อทันที
ครับ
ถ้าเกิดเราไม่ถวายพระไตรแล้วก็เราพูดอย่างนี้ก็ได้เหรอคะ
ทำได้ทุกบุญแต่ให้พูดเป็นแบบนี้ครับผม
อ๋อ ค่ะค่ะ
ครับผม
คุณวิมล
ค่ะ
ผมรบกวนสอบถามอะไรนิดนึงสิ
ค่ะ
คุณวิมลมีวิธีคิดยังไงกับการใช้ชีวิตหลังจาก สามีเสียไปแล้วอ่ะคุณอดทนไหมคุณต้องเข้มแข็งไหมคุณบอกกับตัวเองว่าไง
อ๋อหนูบอกกับตัวเองว่าต้องเข้มแข็งค่ะแล้วก็คือหนูเป็นคนชอบสวดมนต์และสมาธิหนูก็จะทำใจกับตรงนั้นว่าเกิดแก่เจ็บตายวันหนึ่งเราก็ต้องไปเหมือนเขาอะค่ะ ก็ ปฏิบัติไปตามเส้นทางที่เขาเคย ทำคู่กับหนูมาคือเขาเป็นคนที่แสวงบุญ
สุดยอด
แต่หนูว่าเป็นคนที่ชอบนั่งสมาธิสวดมนต์
ครับ
แล้วคราวนี้หนูสองคนน่ะ อาจจะไปแสวงบุญก็จะไปร่วมกันค่ะไม่เคยทะเลาะกัน
อืม
หนูก็เลยเจริญรอยตามที่เขา
โอ้
ทิ้งตรงบุญตัวนี้เอาไว้ให้หนูหนูก็จะต่อไปอะค่ะ
สาธุ
สาธุ
สุดยอด
ค่ะ
ครับ
คุณวิมลผมถามอีกนิดนึงมีบุตรด้วยกันไหมครับ
อ๋อไม่มีค่ะ
อ๋อไม่มีตอนนี้คุณวิมลก็เหมือนกับตัวคนเดียวไหมพ่อแม่
อืม
เหมือนกับ
ไปแล้ว
ไปเหมือนกับตัวคนเดียวค่ะค่ะ
สามีไปหมดแล้ว แล้วคุณวิมลวางแผนชีวิตไว้ว่ายังไงโดยการใช้ธรรมะเนี่ยผมถาม
อ๋อในการใช้ธรรมะอะคะหนูก็ หนูก็เตรียมตัวว่า พร้อมที่จะไปอะค่ะ
ตลอดเวลา
ค่ะแล้วถ้าเกิดหนูยังไม่ไปนี่ทุกวัน เนี่ยถ้าหนูมีปัจจัยส่วนหนึ่งหนูก็เอาทำบุญนะคะ
อืมสาธุ
พร้อมที่จะไปทุกเมื่อค่ะเพราะมันหนูไม่มีอะไรที่น่าเป็นห่วงแล้วค่ะลูกก็ไม่มีพี่น้อง
อืม ครับ
หนูก็โอเคอยู่ค่ะ
ครับ
ก็คือพี่สาวเขาบอกว่าถ้าเกิดหนูไปก่อนเนี่ยเขาก็จะจัดให้ถ้าเขาไปก่อนก็ให้หนูจัดให้
ครับ ครับครับผม
โอเค นะครับก็ขอแสดงความเสียใจด้วย
สาธุ อืมสาธุ
นะครับ
ค่ะ
โมทนาบุญ
เรื่องราวของการดำเนินชีวิตแต่ก็ยังโชคดีว่ามีธรรมะ
ค่ะ
ใช่ครับ
ค่ะ
แล้วก็มีอาจารย์หม่อม
ค่ะหนูดีใจมากค่ะวันนี้ที่ได้โทร
นะครับ
เจออาจารย์ค่ะเพราะหนูว่าโทรมาเป็นเดือนหนูไม่ได้เจอไม่ได้คุยเลยค่ะ
รอโอ
แล้ว
้
เอางี้คุณวิมล
สาธุสาธุสาธุ
ในช่วงนี้ช่วงปีใหม่ผมถือว่าคุณเป็นคนพิเศษในรายการเลยนะ
ค่ะขอบพระคุณค่ะอาจารย์สาธุค่ะ
ปีใหม่อยากจะบอกอะไรอาจารย์หม่อมครับเชิญครับ
หนูถ้าหนูจะขอหนูขอว่า ให้ดวงตาเห็นธรรมอะค่ะ
อืม
แล้วก็หนูก็จะตั้งใจที่จะปฏิบัติธรรมค่ะ
เจ๋งว่ะ โอเค
จนกว่า
สาธุ
ชีวิตหนูจะหาไม่อะค่ะ
โอเค ครับผม
ครับขอให้สำเร็จทุกๆประการนะ
อ๋อ
ครับ
ค่ะอาจารย์สาธุค่ะ
ครับ ครับ
คุณเป็นคนเข้มแข็งมากนะครับคุณวิมล
ค่ะ ค่ะ
ผมยอมใจคุณจริงๆขอบคุณมากครับยินดีครับ
ค่ะหนูก็ดูอาจารย์ค่ะทั้งสองท่านค่ะหนูก็กราบพระคุณที่อุตส่าห์ให้คำแนะนำที่ดีกับหนูค่ะให้ชีวิตหนูก้าวเดินต่อไปโดยที่มีสติกับปัญญาค่ะ
ครับ
สาธุ
สาธุขอบคุณมาก
ดวงตาเห็นธรรมค่ะ
ครับผม
ครับเป็นกำลังใจให้นะครับ
ค่ะ ค่ะสวัสดีค่ะ
ยินดีนะครับ สวัสดีครับ
ครับ
ขอบคุณ
เรื่องราวของคนปฏิบัติธรรมเนี่ย
ครับ
มันเหนือคนปกติทั่วไปคือจิตที่มันเข้มแข็ง
คื
จิตที่มันยอมรับในความเป็นจริง
อมันเป็นสภาวะธรรมที่เกิดจากการ ปฏิบัติเขาปฏิบัติมาตั้งแต่คู่กับสามี
อืม เออ
มันเป็นสภาวะธรรมเพราะว่าอาจารย์เป็นอยู่ไงอาจารย์จะรู้ว่า
เออเออเออ
มันแตกต่าง
อืม
กับคนรอบข้างเราแตกต่างกับทุกคน
อืม อืม
เหมือนกับที่เราเริ่มเข้าสู่การปฏิบัติกับหลวงพ่อเนี่ย
อืม
สภาวะธรรมเราเนี่ยยังไม่เข้าใจตอนแรก
อืม
พอเราเริ่มมาถึงตรงนี้อาจารย์หม่อมเราเริ่มเข้าใจ
อืม
ปุ๊บเนี่ยมันไม่ยึดไม่จับมันเริ่มจะปล่อย
อืม อืม
เริ่มจะอะไรก็เกิดเอาก็เอาวะ
อืม
อาจจะมาโหหรือไม่โหก็เอาเลยอย่างเงี้ยแต่เราก็ยังมุ่งมั่นที่ทำความดีหรือว่าปฏิบัติเพราะฉะนั้นเนี่ยแล้วก็คิดตลอดเวลาเหมือนอย่างที่คุณนิมนต์บอกว่า
อืม อืม อืม
พร้อมที่จะไปตลอดทุกลมหายใจ
อืมอืม
นี่คือสิ่งที่อาจารย์ฟังแล้วรู้สึกว่าเกิดปิติ
อืม
ในช่วงท้ายรายการพอดี
อืม
นะครับแล้วฟังแล้วรู้สึกว่า นี่แหละอยากให้คนที่มีชีวิตอยู่เนี่ย
อืม
ในปัจจุบันเนี้ย
อืม
มีความคิดแบบนี้นะฮะมีความคิดแบบนี้และดำเนินชีวิตต่อไป
ครับผม อืม
ไม่ให้มีความคิดแบบนี้แล้วไม่ทำอะไรเลย
อืม
นะฮะนี่มันคือธรรมะ
อืม
จริงๆ
อืม
ครับ
เสน่ห์ของรายการนี้มักจะอยู่ช่วงท้ายๆ
ครับ
จะมีอะไรเด็ดๆโชว์มาเรื่อยๆเพราะฉะนั้นผู้แสวงหาธรรมะผู้แสวงหาความจริงเนี่ยนะครับติดตามรายการตั้งแต่ต้นจนจบเนี่ยจะรู้สึกว่าคุณชีวิตคุณมีคุณค่า
ใช่ครับ
เพราะคุณได้ธรรมะจากรายการนี้จริงๆอาจารย์ครับช่วงนี้ช่วงสุดท้ายของรายการมีอะไรฝากกับคุณผู้ชมไหมครับ
ครับ ก็จะฝากไว้ว่า กรรมลวงกรรมเนี่ยอย่าให้มันเกิดขึ้นกับจิตของท่านนะ ท่านอย่าให้การกระทำความคิดคำพูด และ กายกรรมท่านเนี่ยมาลวง ท่านเองไปในทางที่ให้เกิดปัญหาและเกิดทุกข์ครับอยากจะฝากไว้ตรงนี้
นะครับก็ใช้สติละกันนะครับวันนี้ขอบคุณอาจารย์หม่อมนะครับที่
ครับขอบคุณเช่นเดียวกัน
มาให้ความรู้เรื่องราวของธรรมะนะครับเอาคุณผู้ชมครับขอบคุณผู้อุปถัมภ์รายการครับทีมงานจ้องหน้าผมใหญ่เลย BSC Cosmetology แฟชั่นขนตาปลอม BSC ปนัดดาน้ำดื่มน้ำแร่ใหม่เจริญปูระขอบคุณทุกคนขอบคุณทุกสายขอบคุณสายตาทุกคู่สัปดาห์หน้าเจอกันใหม่สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
बुद्धं शरणं गच्छामि। धम्मं शरणं गच्छामि। सङ्घं शरणं गच्छामि।